ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ทุกคนทุกท่าน ในวันนี้เป็นวันอังคารที่สอง เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งญาติโยม ได้มาร่วมกันทำบุญ หลายคณะ คณะคุณมยุรีเลขวณิชได้ทำบุญถวาย ข้าวน้ำโภชนาหาร สังฆทาน แก่ดวงวิญญาณคุณโกวิทเลขวณิช พร้อมนั้นก็มีคณะ คุณทรงพรคุณทรงยศ คุณอรุณ คุณเพิ่มพูน และคณะ พร้อมด้วยศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาทำบุญในวันนี้ การที่เราได้สร้างบุญสร้างกุศลนี้ ถือได้ว่า เรายังจิตของคน ให้พบ กับความสุขทั้งตัวเองทั้งท่านผู้ที่เราตั้งใจอุทิศ อันว่าบุญนี้นี่ เป็นส่วนที่ยกจิตใจของเรานี่ให้สะอาดผ่องใส จิตใจของคนเรานี่ถ้าหากว่า เวลา มันเศร้ามันทุกข์ มันก็ทุกข์ เวลามันสุข มันก็เบิกบานมันก็เป็นอารมณ์สุข สองอารมณ์นี้มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ ผสมคละเคล้ากันไป การที่เราได้สร้างบุญนี้ มันจึงเป็นสิ่งที่ พระพุทธศาสนาเราสอนให้เรานี้ทำใจของเราให้เป็นสุข ความสุขในใจเกิดจากการที่เราได้ให้ทาน อย่างหนึ่ง รักษาศีลอย่างหนึ่ง ภาวนาในใจอย่างหนึ่ง ใจคนเรานี่ถ้าไม่ฝึกก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้รู้จักทำให้มันสงบเนี่ยมันยาก เพราะว่า คนที่ไม่ได้ฝึก กรรมฐานนี่ใจมันจะฟุ้งซ่าน ไม่รู้จักการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ใจนี่ก็จะฟุ้งซ่านหาความสงบได้ยาก เหมือนกันเราทุกคนสู้อุตส่าห์แสวงหาทรัพย์มา ทำบ้านทำเรือน มีห้องพระ แต่ห้องพระนี้เอาไว้ประดับ ถ้าหากว่าเราไม่เข้าไปสวดมนต์ทำวัด มันก็แค่นั้นเอง คือเข้าไป ก็เอามาเหมือนกับว่าเป็นเครื่องประดับในบ้าน มีพระพุทธรูปเป็นเครื่องประดับในบ้าน แต่ถ้าเราหากไหว้พระสวดมนต์ ได้ระน้อมระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า คือคุณที่เกิดขึ้นโดยพระปัญญาคุณ อย่างหนึ่ง คุณที่เกิดขึ้นโดยพระบริสุทธิคุณอย่างหนึ่ง คุณที่เกิดโดยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหนึ่ง คุณทั้งสามประการนี้ เราจะต้องน้อมระลึก ว่าเวลาที่เราดำเนินชีวิตอยู่นี้ โลกเราดำเนินอยู่ก็ได้แค่ว่าอยู่กับโลก อยู่กับความเปล่า ได้เกิดมาแล้วก็ไม่ได้อะไรสักอย่างสู้หามาตลอดชีวิต ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สิ่งของ <coughs> แต่แล้วสิ่งเหล่านี้ก็เอาติดตัวไปไม่ได้สักอย่าง ต้องทิ้งไว้กับโลกหมด คนที่ได้เอาสิ่งเหล่านี้ไป ก็ไม่เห็นมีใครสักคน ร่างกายของตัวเองก็เป็นขี้เถ้า เป็นฝุ่นสลายกลายเป็นดินไปหมด สมบัติพัสถานที่มีอยู่ก็ถูกทิ้งไว้กับโลกหมด เพราะฉะนั้น คนเราเนี่ย ถ้าอยู่ น้อมพินิจพิจารณาในธรรม น้อมพิจารณาในบุญในกุศล ที่ตัวเองได้สร้างเนี่ยมันจะภูมิใจ ความภูมิใจนี้เกิดจากการที่เราได้สร้างสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับชีวิต เพราะเราก็รู้แล้วว่า เราเอาอะไรไปไม่ได้ เมื่อเราเอาอะไรไปไม่ได้ สิ่งเหล่านั้นก็ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนคนฉลาดก็จะคิดอย่างนี้ ได้แต่ว่ารักลูกผูกพัน รักสามีครอบครัวผูกพันก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง ได้แต่เหลือแต่ความอาลัย เพราะนั้นพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้สร้างประโยชน์ตน ประโยชน์ตนนี่แหละสำคัญที่สุด คือประโยชน์ของการที่เราจะต้องรู้จักการได้ใช้ชีวิต ว่าจะทำชีวิตของเราเนี่ยให้เป็นสุขอย่างไร การจะทำชีวิตให้เป็นสุข จะต้องเริ่มที่การปฏิบัติที่ตน ตนที่ให้ทานให้รักษาศีลสำรวมกายวาจาใจ และการเจริญจิตภาวนาเท่านั้นจะเป็นมงคลของชีวิต ชีวิตของเราทุกคนจะเป็นมงคล วันหนึ่งวันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมา สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตนั่นก็คือจิตใจ จิตใจแช่มชื่นรื่นเริงเบิกบานโดยการให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ใจก็เป็นสุขใจก็สงบ นี่คือสิ่งที่ทำประโยชน์ตน เพราะประโยชน์ตนนี้ได้แก่ตนคือได้แก่จิต จิตผู้ฉลาดเป็นผู้เลือกเอาแล้วเพราะว่า สิ่งที่ตามเราไปได้ในโลกหน้า ไม่ใช่ว่าข้าวของเงินทองทรัพย์สินสมบัติ แต่เป็นจิตที่มีปิติมีบุญอิ่มเอิบในบุญอย่างเช่นเราได้ถวาย ภัตตาหาร ทั้งให้แก่ตน ทั้งให้แก่ญาติผู้ล่วงลับ คนผู้เป็นญาติของเรานั้นหากว่าเขาต้องการบุญกุศล เขาได้รับบุญกุศลแล้วเขาก็เป็นสุขเราก็เป็นผู้ให้ก็เป็นผู้ชื่อว่ามีความสุข ทั้งผู้ให้ก็เป็นผู้มีความสุขผู้ที่รับเอาผู้ญาติของเราก็เป็นสุข สิ่งนี้แหละมันจะได้ลักษณะเกิดขึ้นกับใจทั้งสองฝ่าย ใจที่น้อมระลึกเอาบุญระลึกถึงเอากุศล อย่างสมมติว่า ญาติเราทุกคนตาย เราทำบุญอุทิศให้กับไม่ได้ทำบุญอุทิศให้เนี่ยมันจะต่างกัน คนที่ไม่มีบุญ ไม่มีญาติมิตรสาโลหิตหรือมีญาติมิตรสาโลหิตแต่ไม่รู้จักทำบุญให้ ถึงเวลาที่เขาหิวโหย เขาก็หิวโหยไม่รู้จะเอาอะไรมากิน ไม่มีที่พึ่ง ก็อาศัยญาติญาติก็ไม่ทำบุญให้ เหมือนเปรตพระเจ้าพิมพิสาร ได้ทำบาปทำกรรมขโมยกินของสงฆ์ตั้งแต่ ห้าพุทธันดรล่วงแล้ว ทรกรรมทรมาน ไม่ได้กินข้าวกินน้ำเพราะจิตยังติดความหิวนั้นอยู่ ห้าพุทธดรห้าพุทธันดรพระพุทธเจ้า ถึงจะได้มากินในสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะเรานี้ พอได้กินแล้ว <coughs> บุญที่พระเจ้าพิมพิสารได้ถวายให้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์ ก็ไปบังเกิดเป็นเทวดาได้รับผ้าผ่อนทอนสบาย ก็กลายเป็นของทิพย์ ได้กลายเป็นของมีความสุขความเจริญ ได้มีบุญกุศลสืบไป กลายเป็นคนที่ไปเกิดอีกภพหนึ่ง เคลื่อนจากภพทุกข์ยากลำบาก ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ก็เหมือนกับพวกเรา ได้ทำบุญอุทิศให้แก่ญาติมิตรสาโลหิตทุกครั้ง ว่าเจาะจงว่าสัพเพญาตกา ญาติทั้งหลายทั้งปวง สัพเพอญาตกา คนไม่ใช่ญาติทั้งหลายทั้งปวง สุขิตาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด การที่เราปรารถนาให้คนอื่นเป็นสุข เราจะต้องทำตัวเองของเราให้เป็นสุข ความที่จะทำให้เป็นสุขต้องมี ปฏิคาหกผู้รับ อย่างเช่นการให้ทานก็มีพระสงฆ์ หรือท่านผู้มีศีล ได้รับเอาส่วนบุญนี้แผ่บุญกุศลไปถึงท่านผู้วายชน ญาติมิตรสาโลหิต ถึงจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้น เพราะนั้น การที่เราได้ส่งกุศลผลบุญถึงแก่ญาติก็ดี เรียกว่าการสงเคราะห์ สงเคราะห์ทั้งมีชีวิต สงเคราะห์ทั้งที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะว่าถ้าเขาทุกข์ เขาก็พ้นจากทุกข์ได้ ถ้าหากมาเกิดในภพภูมิที่ลำบาก เกินไม่เกินวิสัย เช่นว่า มาเกิดในนรก อันนี้ก็รับบุญไม่ได้ เพราะว่าไกลเกิน จิตยังมีบาปเยอะแยะ อย่างเช่นคนฆ่าพ่อฆ่าแม่ วิบากกรรมพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นคุรุกรรม กรรมหนัก ทำกับพ่อกับแม่นี่หมดสิทธิ์เลยที่จะได้รับส่วนบุญจากใครทั้งนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ ต้องให้ วิบากกรรมสนองจนหมดสิ้น อย่างเช่นพระเทวทัตทำเอง ตกนรกเอง หนักจนแผ่นดินรับไม่ไหว แผ่นดินถึงเอาตกช่องไปอยู่ในอเวจีมหานรก นางจินจามานวิกาหนักเกินที่แผ่นดินจะรับไว้ ก็ตกไปสู่นรก คนดีมีศีลมีธรรมนี่เดินบนดิน เดินได้อย่างสะดวก เดินได้อย่างสบาย เพราะว่ามนุษย์คนเดินดินที่สร้างบุญสร้างกุศลมีใจที่เป็นกุศล ใจที่น้อมระลึกนึกถึงบุญอันนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะนั้นคนเรานี่อยู่ถ้าหากว่าใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ โดยการสร้างทานศีลภาวนาบารมีของตน จึงทำให้เกิดจิตใจเป็นสุข เราก็มีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า เพราะว่าศาสนานี้สอนให้เราเป็นผู้สละออก ให้เราเป็นผู้ที่ได้สละแล้ว สละในข้าวของก็เป็นสุขระดับหนึ่ง สละความสุขส่วนตนประพฤติปฏิบัติในศีลก็เป็นความสุขระดับหนึ่ง และความสุขในการเจริญจิตภาวนาก็เป็นความสุขสงบ ของจิตวิญญาณของเรา จิตใจของเราถ้าสงบแล้ว ก็ย่อมจะทำให้เกิดความสุข เพราะนั้นชีวิตของคนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกทำได้ ชีวิตวันเวลาที่เรามีอยู่นี้ก็นับถอยหลังลงไปทุกวันทุกวัน คือเข้าไปสู่ความแก่ชราคร่ำคร่า ที่สุดก็จะต้องพลัดพราก เตรียมใจไว้กันหรือยัง อันนี้ฝากไว้ให้ท่านทั้งหลาย ได้พินิจพิจารณา ถึงเราจะอยู่กันรักกันปานไหนที่สุดก็ต้องจากกันจนได้ เพราะว่าชีวิตของมนุษย์มีขีดจำกัด มีอยู่ในกรอบในวงจำกัด ถึงเวลาแล้วต้องพลัดพรากไปอย่างนี้เป็นต้น เพราะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศล เจตนาของศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาทำบุญในวันนี้ ก็ขอผลบุญผลกุศลที่ท่านทั้งหลายได้สร้างไว้ชอบแล้ว ในทานศีลภาวนา ก็ขอกุศลทั้งหลายทั้งปวงแม้นท่านทั้งหลายตั้งใจปรารถนาจะอุทิศ ส่วนบุญกุศลไปถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องสามีภรรยาบุตรธิดา ตลอดจนถึงเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้า เทพยดาทั้งปวงขอฝากบุญกับนี้ไปกับแม่พระธรณี ผู้จำบุญจำบาปผู้จำน้ำหยาดหมายทาน ขอนำกุศลสารไปบอกกล่าวให้เขาได้รับรู้รับทราบและได้อนุโมทนา ในกุศลผลบุญนี้ได้พิญโยสโมสรสุขขึ้นยิ่งกว่าเก่า ได้ร้อยเท่าพันทวี อยู่เย็นเป็นสุขในการทุกเมื่อทั้งปวงตลอดกาลนาน